สิบ ศิลปินคิวทอง เจ้าภาพโบกมือดักกวักมือเรียกสอง thaithainew มาแล้วจ้า สิบ ศิลปินคิวทองที่เจ้าภาพโบกมือดักกวักมือเรียก เมื่อวานเราก็ได้นำเสนอไป ห้า อันดับแล้ว ที่ประกอบไปด้วย หญิงลี ไผ่พงศธร แม่นกน้อย เพชรสหรัฐ และนกลำยอง วันนี้เราก็จะขอนำอีก ห้า อันดับที่เหลือ ไปดูกันเลยค่ะว่ามีใครกันบ้าง อันดับที่ หก ดอกอ้อทุ่งทอง การตองทุ่งเงิน สองสีพี่น้องของแกรมมี่โกลด์ไปเป็นแพ็คคู่เพลง ไปถอนคำสาบาน และเพลงเมียเก่าของดอกอ้อ และเพลงทนพิษบาดแผลไม่ไหวของการตอง ตั้งแต่มันม่วนแซบหนึ่ง ตอนนี้ก็ยังมามันม่วนแซบสอง สองสาวนี้ก็แรงไม่ตก พื้นที่อีสานเนี่ยเขากินเยอะกินนิ่ม กินนาน กระแสสองเพลงนี้น่าจะอยู่ได้อีกเป็นปีการแสดงหน้าเวทีของสองสาวเขาก็พัฒนาขึ้นมาเยอะ การร้องการรำไม่ต้องเป็นห่วง ตอนนี้ถ้าไปพร้อมแบนอยู่ราวๆ หนึ่งแสน ถึง หนึ่งแสนสองหมื่น บาท ยิ่งตอนนี้แล้วร่วมแก๊งกับหญิงลีศรีจุมพล ลำยองหนองหินห่าว สมบูรณ์ปากไฟ ในมันม่วนแซบสอง ด้วยแล้วแล้วก็กระแสยิ่งพุ่งเข้าไปอีก เจ้าภาพเรียกใช้ตลอด อันดับที่เจ็ด สอนสินชัย สอนสินชัยไปได้สวยจริงๆค่ะกับเพลงผัวเก่า และเพลงไปถอนคำสาบานที่ร้องกับดอกอ้อและก้านตอง ในมันม่วนแซบหนึ่ง งานเข้ามาอย่างต่อเนื่องตั้งแต่แกรมมี่โกลด์จับมารวมตัวกัน ไปโชว์เดี่ยวก็แจ่ม ตอนนี้สอนสินชัยไปพร้อมแบนค่าตัวอยู่ที่ หนึ่งแสน บาท เจ้าภาพบอกว่าจ่ายได้สบายๆ อันดับที่แปด บัวผันทางโส บัวผันเนี่ยถือว่าเป็นหมอลำซิ่งสาวสุดฮอต ที่เด็ดของท็อปไลน์มิวสิกเขาเลยก็ว่าได้นะคะ เพลงใหม่ที่เพชรสหรัฐแต่งให้ รับรองค่ะว่าทะลุทะลวงทั่วทั้งอีสานแน่นอน ยิ่งเข้าคู่กับศรีจันทร์วีศรี สุดยอดหมอลำซิ่งฝ่ายชายด้วย ยิ่งไปกันใหญ่ แฟนเพลงและเจ้าภาพเชื่อมั่นในฝีมือการโชว์ด้านหน้าเวทีของทั้งคู่อยู่แล้ว ถ้าระดับวงดนตรีหมอลำซิ่งชั่วโมงนี้ วงบัวผันคือแชมป์เลยลำเรื่องต่อกรของเขาเนี่ยสุดยอด ลำซิ่งก็โยกย้ายสายลีลา เด้งโดดดุเด็ดเผ็ดมัน เร้าใจสุดๆ การ entertain หน้าเวทีก็กินขาด คิวจองงานยาว อย่างปีนี้ช่วงเดือนตุลาคมถึงเดือนพฤศจิกายน แน่นเต็มไปหมด แทบไม่ต้องหาคิวบัวผัน ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนห้าหมื่น บาท ไปทั้งวงคุ้มค่า บัวผันศรีจันทร์ แดนเซอร์นักดนตรี จัดเต็มโชว์ยันสว่าง อันดับที่ เก้า เด่นชัย วงสามารถ แพรวพราวแสงทอง สองคนนี้ถือว่าเป็นคู่หมอลำซิ่งที่มาแรงมากๆ งานตอนนี้ตั้งแต่เดือนตุลาคมถึงเดือนธันวาคม มีออเดอร์จองตัวมาที่ค่ายท็อปไลน์มิวสิกต้นสังกัดอย่างต่อเนื่อง เหลืออีกไม่กี่คิวก็เต็มแล้ว สองคนนี้มาแรงเพราะว่าการแสดงด้านหน้าเวทีลีลาแพรวพราวจริงๆ ร้องเสริญมวนสุดๆ เป็นการจับคู่ที่ลงตัวมาก เหมือนเป็นการเอาพระเอกหมอลำฝ่ายชาย มาประชันกับนางเอกหมอลำฝ่ายหญิง ค่าตัวก็อยู่ที่ราคา แปดหมื่น บาท ไปทั้งแดนเซอร์ นักดนตรี เวทีขนมาเต็ม คาดว่าไม่น่าจะเกินเดือนเมษายนปีหน้า อาจจะปรับราคาขึ้นเป็นหลักแสน อันดับที่ สิบ ปาวลีพรพิมล สาวปาวลีเป็นนักร้องสาวของค่ายแกรมมี่โกลด์ที่น่ารักนิสัยดี ยิ้มมีเสน่ห์ เจ้าภาพหลงไหลในความน่ารักของเธอกันทุกคน ผลงานชุดใหม่เริ่มมาแล้ว ช่วงนี้รับงานระดับจังหวัดทั้งนั้น ค่าตัวก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งแสนสองหมื่น บาท backing track พร้อมแดนเซอร์ ที่ผ่านมาปาวลีโชว์ผลงานการแสดงหน้าเวที ทั้งร้องและเต้นได้อย่างยอดเยี่ยมให้เห็นแล้ว หน้าเวทีปาวลีสอบผ่านอลังการจริงๆ นอกจากสิบนักร้องคิวทอง นักร้องน่าจับตามอง มีลุ้นก้าวขึ้นมาติดอันดับท็อป สิบ ที่เจ้าภาพเรียกใช้บริการมากที่สุดเร็วๆนี้ประกอบด้วย สามสาวซูเปอร์วาเลนไทน์ โบเจนนุ่น สามสาวนี้น่าจับตามองมาก ตอนนี้ค่ายท็อปไลน์มิวสิกต้นสังกัด จับมาเปลี่ยนภาพลักษณ์ใหม่ ไม่ใช่สาวบ้านๆเหมือนเมื่อก่อนแล้ว ตอนนี้เน้นการแต่งตัวมากขึ้น สวยเซ็กซี่สไตล์เกาหลี มีทั้งแบรนด์ทั้ง backing track พร้อมแดนเซอร์ ค่าตัวเป็นแบรนด์ตอนนี้อยู่ที่ประมาณ หกหมื่นห้าพัน ถึง เจ็ดหมื่น บาท backing track อยู่ที่ สามหมื่นห้าพัน ถึง สี่หมื่น บาท สมจิตบ่อทอง การที่สมจิตบ่อทองตัดสินใจเข้ามาเป็นนักร้องของค่ายท็อปไลน์มิวสิกทำให้ได้รับความนิยมเพิ่มขึ้นจากเดิม เพราะในวงการเขาทราบกันดีอยู่แล้วค่ะว่าค่ายนี้ เรื่องหมอลำไม่ต้องพูดถึงคุณภาพล้วนๆ ที่สำคัญฐานแฟนเพลงเขาเยอะมาก เมื่อวันที่ สี่ ตุลาคมที่ผ่านมา เปิดวงต้อนรับฤดูกาลเดินสายโชว์ใหม่ แฟนๆ ก็ได้หลั่งไหลชมมากกว่า สามพัน คน ปีนี้ก็น่าจับตามองมาก นอกจากเพลงกุหลาบแดงที่ได้รับความนิยมมานานกว่า ยี่สิบ ปีแล้ว เพลงใหม่ที่กำลังจะออกมาน่าสนใจเลยทีเดียวค่ะ กิ๊กรุ่งนภาแสงสิน กิ๊กรุ่งนภา รายนี้คือหมอลำซิ่งสาวดาวรุ่งมาแรง เป็นดาวดวงใหม่ของค่ายท็อปไลน์มิวสิก มีคนติดตามในสื่อโซเชียลมาก จนกลายเป็นสาวเน็ตไอดอล ตอนนี้มาจับคู่กับสดนำชัย กระแสดีมาก กิ๊กเป็นเด็กรุ่นใหม่ที่มีความคิดสร้างสรรค์ มีมาตรฐานในการทำงานที่ดีมาก นิสัยน่ารักตรงไปตรงมา ไม่เฟค ที่สำคัญเป็นสาวสดใหม่ ยังไม่ช้ำนั่นเองจ้า